ทหารกัมพูชา สี่สิบเก้า นาย เอาชนะ ทหารสยาม หนึ่งพัน นาย ขอกราบสวัสดี และขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้จะขอยกมาเล่า เรื่องจริงเรื่องหนึ่ง ทหารกัมพูชา สี่สิบเก้า นาย เอาชนะทหารสยาม หนึ่งพัน นาย นี่คือเรื่องจริงที่พี่ทหารกัมพูชาคนหนึ่ง ในบรรดาทหาร สี่สิบเก้า นาย ที่ได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญจริงๆ พวกศัตรูสยามบุกเข้ามาในเขตภูมะเขือ ขอยืนยัน หากพี่น้องท่านใดไม่เชื่อ สามารถเลื่อนข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลย เพราะนี่คือเรื่องอภินิหาร แต่ถ้าพี่น้องได้ฟังแล้ว ก็ขอให้ช่วยพิจารณากันว่ามันควรเชื่อหรือไม่ ทหารกัมพูชาที่เล่าเรื่องนี้ เขามีชื่อว่าบงอาว ซึ่งจะขอพูดถึงพี่ เขาสักหน่อย เขามีอายุเกือบ หกสิบ ปี บงอาวมีร่างกายใหญ่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มีกล้ามเนื้อ เป็นคนที่มีพละกำลังแข็งแรง ถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุมากไปหน่อยก็ตาม แต่เขายังว่องไวเหมือนสมัยยังหนุ่ม และความกล้าหาญของเขายังคงเหมือนเดิม ไม่เคยรู้จักกลัวอะไรเลย เขาได้เข้ามาเป็นทหารตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ส่วนพ่อของเขาเป็นทหาร ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสปกครอง จนถึงสมัยของลอนนอน จนกระทั่งเกษียณพ่อของเขาก็ได้มอบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ให้เขาจำนวนสองอย่าง คือพระพุทธรูปสีขาว และของขลังเขมรอีกหนึ่งชิ้น พร้อมบอกเขาว่าของทั้งสองนี้ ลูกต้องเก็บรักษาไว้ให้ดี เพราะสามารถช่วยปกป้อง ชีวิตลูกจากอันตรายต่างๆได้ หากลูกเป็นทหารและเข้าสงคราม ต้องสวมติดตัวไว้เสมอ เมื่อลูกออกไปรบ และห้ามทำร้ายผู้หญิง แม้จะเป็นศัตรูก็ตาม และห้ามรังแกผู้อื่น ตั้งแต่นั้นมา เขาก็รักษาคำสั่งเสียของพ่อ อย่างเคร่งครัด ไม่ทำร้ายผู้หญิง และไม่รังแกผู้อื่น พี่บงอาว เขาเชื่อในวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในบารมี ผู้ยึดมั่นในพระพุทธศาสนา เขามักจะนึกถึงพระคุณ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระคุณบิดามารดา ชาติชายชาวเขมร และผู้พิทักษ์ เจ้าของน้ำ เจ้าของแผ่นดิน และพวกเขา ทั้ง สี่สิบเก้า นายที่เหลือ ก็เป็นเช่นเดียวกัน พวกเขาทุกคนล้วนมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไว้ เพียงแต่วัตถุศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไม่เหมือนกัน เอาล่ะ เข้าเรื่องของเราต่อ พี่บงอาว ได้เล่าให้ฟังว่า พวกเขาได้เข้าประจำการ ณ จุดหนึ่งในเขตภูมะเขือ จำนวน สี่สิบเก้า นาย พวกเราส่วนใหญ่ล้วนเป็น ทหารที่เคยผ่านสมรภูมิมาแล้วหลายครั้ง และในจุดที่พวกเรายืนอยู่ เป็นพื้นที่เหมาะแก่การป้องกัน และยากที่จะโจมตี ถ้าศัตรูจะเข้ามาโจมตี ก็เป็นเรื่องยาก เพราะไม่มีเส้นทางสำหรับการเคลื่อนย้าย มีเพียงทางเข้าออกทางเดียวเท่านั้น ซึ่งพวกสยามสามารถผ่านเข้ามาได้ แต่เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอันตรายอย่างมาก หากพวกมันกล้าลุยเข้ามาสู้ ก็รู้ดีว่าต้องตายแน่นอน และรู้ว่าจะพ่ายแพ้พวกเรา เพราะว่าพวกเราได้วางแผน ติดตั้งกับดักหลายชั้นเพื่อรับมือ ทหารสยาม แม้จะมานับล้าน ก็เตรียมรับไว้แล้ว พร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่กับทหารสยาม พวกเราได้แบ่งกำลังออกเป็นกลุ่มย่อย กลุ่มละสามคน หรือสี่คน และพวกเรามี อาวุธทันสมัยอยู่ในมือทุกคน เช่น ปืนอากา ปืนกลหนัก ยิงได้ในระยะไกล รวมทั้งอาวุธเบาอื่นๆอีก เมื่อเราต่อ สงครามดำเนินไปจนถึงวันที่สี่ ทหารไทยก็ยิ่งโจมตีหนักขึ้น ในพื้นที่ของเรา โดยส่งกำลัง ทหารประมาณ หนึ่งพัน นายเข้ามา และในวันนั้น การต่อสู้ได้เริ่มตั้งแต่เวลา ห้าโมงเช้า ยาวไปจนถึง ห้าทุ่ม ในวันนั้น เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า พวกทหารสยามได้ยิงกระสุนปืนใหญ่เป็นจำนวนมาก หลายลูก กระสุนตกกระจายทั่วบริเวณ ตอนนั้นมีกระสุนปืนใหญ่ลูกหนึ่ง ได้ตกลงใกล้ตัวของเขาห่างประมาณ เก้า เมตร แล้วระเบิดขึ้นจนหูอื้อ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยทีเดียว มีเศษสะเก็ดระเบิดกระเด็นไป สี่ถึงห้า จุด แต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ควรย้ำว่า ไม่ใช่แค่เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ และบารมีภูมะเขือช่วยเท่านั้น หากไม่อย่างนั้น ชีวิตมาพูดเล่าให้พวกน้องฟังได้ พี่บงเอาเล่าต่อว่าตอนที่สู้รบ ทหารสยามบุกเข้ามามากขึ้น พวกเราก็โต้กลับอย่างรุนแรง ทหารสยามหลายคนเหยียบกับระเบิด บางส่วนก็ตายเพราะพวกเรายิง พวกเราซ่อนตัวอยู่ในสนามรบที่เตรียมไว้ ทหารสยามเข้ามาสิบ ก็ล้มลงไปสิบทุกครั้ง ไม่รอดกลับออกไปได้เลย เพราะพวกเราล้วนเป็นทหารกล้าหาญ ไม่มีใครคนใดถอยหลังเลย ต่อสู้กับทหารสยามแม้จะตัวคนเดียว ไม่กลัว ตาย เพื่อปกป้องแผ่นดินเขมร พี่บงอาวได้เล่าว่ามีเรื่องหนึ่งที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ ที่เขาไม่เคยพบมาก่อน โดยปกติแล้ว ในพื้นที่ที่พวกเขาประจำการ ที่ภูมะเขือ พอพระอาทิตย์ตกดินก็มืดสนิททันที และมีหมอกลงมา หนาทึบจนมองอะไรไม่เห็นเลย และในตอนกลางคืนก็หนาวเย็นมาก และในวันนั้น เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม มีกระแสลมหนาวจัด พัดมากระทบตัวพวกเรา หนาวผิดปกติ หนาวจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว ตลอดแนวหลัง ตอนนั้นเอง อายุยูก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น สว่างเหมือนเวลาสี่โมงเย็น แต่สว่างอยู่เพียงอีกฟากหนึ่ง ซึ่งเป็นบริเวณที่พวกทหารสยามกำลังยืนประจำการและซ่อนตัวอยู่เท่านั้น ส่วนทางฝั่งพวกเรายังคงมืดสนิท เหมือนกับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเรา มองเห็นทหารสยามได้อย่างชัดเจน และตอนนั้นพวกเราก็เปิดการโจมตี เข้าสู่ทหารไทยอย่างหนักหน่วง พวกเราได้ยิงสังหารทหารไทยไปจำนวนมากหลายคน จนทำให้บางส่วนของพวกมัน ไม่ยอมฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา และไม่กล้ารุกเข้ามาอีก ส่วนบางคนก็วิ่งหนีทิ้งสมรภูมิการรบ การต่อสู้เงียบสงบลงในเวลาประมาณห้าทุ่ม หลังจากที่พวกเราได้พบกับ เหตุการณ์มหัศจรรย์นี้ พวกเราก็เชื่อว่าบรรพบุรุษชาวเขมรและบารมีภูมะเขือ ได้ช่วยพวกเราจริงๆ เพราะว่า พวกเราเองก็ไม่คิดว่าจะสามารถเอาชนะ ทหารสยามที่มีจำนวนมากและมีอาวุธทันสมัยได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ พวกเราทั้ง สี่สิบเก้า นาย ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตเลย นี่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆ เอาล่ะ พี่น้องจะเข้าใจอย่างไรกับเรื่องนี้ก็แล้วแต่ เราไม่ได้บังคับใครเลย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ และขอให้พี่น้อง ช่วยระลึกถึงด้วย ขอบคุณที่ได้ดู และฟังจนจบ และเรายังมีตอนต่อไปอีก ในเวลาไม่นานนี้ เราขอขอบคุณอีกครั้งต่อพี่น้องทุกท่าน